นมัสการพระรัตนตรัยครับ
สภาองค์การสมาพันธ์วัฒนธรรมพื้นบ้านโลก ในนามของคณะกรรมการดำเนินงาน เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ในวันนี้ ในโอกาสนี้
วัฒนธรรมพื้นบ้านโลก อาจารย์คุณรัตน์ โรจนศักดิ์ที่ปรึกษามาเป็นประธานในพิธี เปิดป้ายสถานีวิทยุชุมชนเวียงนางตอง ที่ได้มีความต้องการในบนพื้นฐานของการมีพรฮือ ทางคณะกรรมการตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องและสนับสนุน ในการดำเนินการจัดตั้งและดำเนินการสถานีวิทยุชุมชน จึงบัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้ว ก็ผมในนามของประชาชนจังหวัดลำปาง ต้องขอแสดงความยินดีและขอชื่นชมและก็ขอขอบคุณทุกๆท่าน บัดนี้
สถานท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับขณะนี้สถานีวิทยุชุมชนเวียงนางตอง คลื่นความถี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดห้า เมกะเฮิรตซ์
ไปสถานีวิทยุชุมชนเวียงนางตองลำปางในคืน เอฟ เอ็ม พระสงฆ์องค์เจ้าเก่าลูกเก่าพระองค์ในวันนี้ก็นับว่าได้มี สาธุสาธุโอกาสะข้าแด่สัพ และตั้งใจที่ได้โต๊ะบัดเต้าเก่าเข้ามาเปื่อจะตาเครื่องกินขวาตาสัพพัญญู พระพุทธเจ้าพระสัทธรรมเจ้าพระสาวกสังฆเจ้าวาสนันแต่
ผู้ทรงคุณวุฒิสภาวัฒนธรรมจังหวัดลำปาง เรียนเชิญท่านอาจารย์อัมพรเทพปินตารองประธานเด็กดวงณลำปางครับ และขอได้รับเกียรติจากคุณดาชัยอุชุโกศลการนะครับ และก็
ปูราปริปูเรนติสาครัง วกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุโมปนระโสยถา มณิโชติราโส ยะถา
สัพพิติโย
วิวา
วิวั